แล้วพบกันนะครับ นะครับสำคัญก็คือวันนี้นะครับวันเดียวนะครับของปีนี้นะที่มีการอบรมนะครับ เรื่องการเลี้ยงปูนาฟรีนะครับ จากอุไรยาฟาร์มปูนานะครับ วันพรุ่งนี้พบกันนะครับ ที่สองเกลอฟาร์มปูนานะครับ ที่สระบุรีนะ
นี่
วันเดียวเท่านั้นนะครับ ภายในปีนี้นะครับ อ่า ไม่มีปีนี้นะครับ เจออีกทีนี่คือปีหน้าได้เลยนะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากเรียนรู้เรื่องการเลี้ยงปูนานะพรุ่งนี้นะครับเราจะสอนให้นะครับ ตั้งแต่ การเลี้ยงตั้งแต่เริ่มต้นการวางบ่อ การวางระบบนะ แล้วก็ลงบ่อนะครับ สอนกันนะครับ จับมือกันทำเลยนะ ใครที่สนใจนะครับ อยากเรียนนะ อยากเรียนรู้เรื่องการเลี้ยงปูนานะครับ พบกันได้นะครับ ที่สองเกลอฟาร์มปูนา ถ้าใครอยากรู้ว่าพิกัดนะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ ทักมาเลยนะครับ มาทักมานะครับ เดี๋ยวเราส่งพิกัดไปให้นะครับ แล้วพบกันนะครับ